สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาคุยกันถึง การทำโคกหนองนาโมเดล เราใช้ระยะเวลาตอนนี้ก็คือตั้งแต่ซื้อที่มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ 7 เดือน ยังไม่ครบปีเลยนะ ก็อันนี้คือบริเวณโดยรอบนะคะ ที่เราได้เตรียมพื้นที่สำหรับการทำโคกหนองนา ด้านหน้านี้เตรียมพื้นที่สำหรับเป็นตัวของนาข้าวนะคะ ทั้งหมด 2 ที่ขุดเอาไว้ตรงนี้มีคันดินด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกแฝกเอาไว้กันดินสไลด์นะคะ ขุดคลองไส้ไก่รอบที่ค่ะ มีบ่อน้ำบ่อใหญ่เอาไว้เก็บน้ำเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ภายในพื้นที่นะคะ จริงๆแล้วแปลงนี้เป็นที่มีโฉนดนะคะ แต่ว่าเราจะต้องปรับแก้ปัญหากันหลายอย่างเลย ตั้งแต่เรื่องไฟยังเข้าไม่ถึง น้ำยังไม่มี แต่มีถนนตัดผ่านค่ะ แล้วก็เรื่องการมีหินอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก แต่เรื่องหินเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเป็นปัญหานะคะ เนื่องจากเรามองว่า ถ้าเกิดเราคิดในอีกมุมหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านคนหรือรีสอร์ทที่เขาจะต้องการหินไปประดับพื้นที่ของเขา เขาจะต้องซื้อหินแบบชั่งกิโลด้วยนะคะ หินสวยๆสักก้อนแล้วก็ยกไปตั้งที่ที่ของตนเอง แต่อันนี้เรามีอยู่แล้วในที่นะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน เพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรดีให้ตรงนี้ออกมาสวยงามนะคะ นั่นคือสิ่งที่จะต้องบริหารจัดการ เดี๋ยวจะพาชมต่อนะคะว่า 7 เดือนที่ผ่านมาเราได้อะไรไปแล้วบ้าง สังเกตว่าเริ่มมีตัวของตะไคร้แล้วนะคะ แต่ว่าจากที่แปลงที่ไร่นี้นะคะ ต้นตะไคร้ไม่งามเหมือนที่บ้านเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆเองค่ะ ต้นเล็กๆเอง แล้วเขาก็สู้ชีวิตมากเลยนะคะ ผจญกับแดด 36 องศา 40 องศาในแต่ละวัน นี่ขนาดห่มดินแล้วนะคะ ใช้ตัวของใบไผ่ห่มดินไว้ เขาก็ยังตายไปจำนวนมาก แล้วก็ที่เห็นด้านล่างนะคะ รอบๆบ่อน้ำที่เป็นต้นสีน้ำตาลน้ำตาลอยู่ก็จะเป็นหญ้าแฝกค่ะ ซึ่ง เราปลูกกันไว้แล้วก็ ดูแลรดน้ำไม่ทัน นะคะ ก็ลุ้นอยู่ว่าจะตายหรือจะรอดนะคะ แฝกเนี่ย ที่เห็นนะคะ ถ้าเราซื้อเขาต้นละ 30 สตางค์ แฝกรอบนี้จะเป็น จำนวนเงิน 4,500 บาทนะคะ 15,000 ต้น ถ้าดาวคำนวณไม่ผิดหรือจำไม่ผิดพลาดนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีประมาณรอดครึ่งตายครึ่งค่ะ ที่ปลูกในพื้นที่ จริงอยู่ว่าเราปลูกหน้าฝนก็ได้ เพียงแต่ว่าพอเราขุดปรับพื้นที่เสร็จแล้วช่วงวันที่ 4 มกราค่ะ เราเห็นว่า เรา ไม่อยากปล่อยให้เวลามันเสียเปล่าต้องหลายเดือน ก่อนจะถึงหน้าฝนก็เลยทยอยทำอะไรได้ก็ทำไป แต่ว่าการทำอะไรได้ก็ทำไปโดยเฉพาะ การเพาะปลูกนั้น ในพื้นที่ที่ไม่มี น้ำ นะคะ ต้องไปตักน้ำมาลด แล้วก็ ดาวก็ทำงานประจำอยู่นะคะ มีเพียงแต่แฟนที่ดูแล พื้นที่แห่งนี้อยู่ แล้วเขาก็ แรงคนคนเดียวค่ะ กับพื้นที่ 12 ไร่กว่าๆ ก็ดูหนักหนาสาหัสเอาการเลย นะคะ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าแล้ว พาชมพื้นที่นะคะ นี่ จะบอกว่าพื้นที่ของดาวเนี่ย อภิมหาหินเลยค่ะ จะมีหินแบบ อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว สังเกตว่าแบบ โอ้โห เหมือนเป็นป่าหินเลยนะคะ เมื่อกี้ให้ชมก็คือด้านบนไปแล้ว คราวนี้ด้านล่างค่ะ หินเต็มเลย นะคะ ก็ไม่แน่ว่าจะเก็บน้ำอยู่หรือเปล่า นะคะ ก็ลองดู ยังไงน้ำก็คือปัจจัยสำคัญ ซึ่งเราคิดว่า นานๆไปเขาคงจะเก็บอยู่ด้วยความที่ เราจะปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างค่ะ ก็จะปลูกไม้ให้ครบ ทั้งระดับสูง ระดับกลาง ระดับเตี้ย เลี่ยดิน แล้วก็ไม้หัวใต้ดิน เขาจะได้มีรากช่วยกักเก็บน้ำใน หลายๆระดับนะคะ ตรงนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้ วันนี้เราพามาชมว่า 7 เดือนผ่านไปเราทำอะไรไปบ้างนะคะ อันนี้คือต้นสักนะคะที่ดาวลงไว้ เขายังเขียวขจีอยู่เพราะว่าเขาติดทาง นะคะ ก็เลยสะดวกต่อการรดน้ำหน่อย นี่ จะทำเป็นอุโมงค์ต้นสักค่ะ บางทีก็สะดุดสะดุดบ้างนะคะ คือ ขุดไว้พื้นที่ขุดไว้ก็จะมีก้อนดินก้อนเล็กก้อนน้อย เนี่ยค่ะ จะทำเป็นอุโมงค์ต้นสักยาวโค้งไปตาม ที่นู้นจนถึง รถที่จอดอยู่นะคะ แต่ว่าก็จะปลูกห่างกันประมาณ 8 เมตรต่อต้นนะคะ อันนี้ จะเป็นคลองไส้ไก่หน้าที่ค่ะ บ่อข้างหน้าตรงนี้จะไม่ค่อยลึกเท่ากับตัวบ่อเมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีหินเยอะอยู่เหมือนกัน ตามที่เห็นนี้นะคะ ส่วนด้านหน้านี้เป็นหญ้าแฝกค่ะ ฝั่งนี้ดูจะเขียวมากกว่าฝั่งนู้นนะคะ เราอาจจะรดน้ำถึงหรือว่าอาจจะห่มดินหนา ประการไหนก็แล้วแต่ แต่ฝั่งนี้ดูเขาจะรอดมากกว่าฝั่งนู้น ยังมีสีเขียวให้เห็นเยอะกว่านะคะ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ การทำอะไรฝืนธรรมชาติเหนื่อยสุดๆค่ะ การที่เราจะต้องมาขนน้ำรดช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย แล้วอุณหภูมิ 40 กว่าองศา 30 กว่าองศานะคะ มารดช่วงเย็นๆ บ่าย 3 โมง 4 โมงเย็นจนถึง 5-6 โมงเย็น หรือทุ่มนึงเนี่ย มันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะคะ โดยเฉพาะที่เราไม่เคยทำงานในไร่แบบหนักๆแบบนี้มาก่อนนะคะ ฉะนั้นพื้นที่จำนวนกว้าง การกระจายทำอะไรไปเรื่อยๆ มันทำให้งานงอกกับจำนวนคนที่น้อย มันทำให้เราดูแลไม่ทั่วถึง อันนี้คือข้อผิดพลาดนะคะ จริงๆแล้วเราก็เคยอบรมมาในหลักสูตรกสิกรรมธรรมชาติขั้นพื้นฐานว่าเดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง เคยเรียนรู้มาค่ะ แล้วก็จำได้นะคะ แต่ก็ฝืน ฝืนแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ หญ้าแฝกก็จะสีน้ำตาลจนน่าใจหาย การที่เราใจร้อนนะคะ ก็จะทำให้เกิดผลแบบนี้ นี่ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวของคลองไส้ไก่นะคะ ส่วนที่เราเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของข่านะคะ เดี๋ยวนี้พาชม จะได้เห็นพัฒนาการว่าดาวได้ทำสิ่งใดไปแล้วบ้าง 7 เดือนที่ผ่านมานะคะ ตอนที่เราซื้อที่มาใหม่ๆก็จะทิ้งเอาไว้ 3-4 เดือนนะคะ ที่ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าผู้เช่าคนเก่าเนี่ยเขายังเช่าพื้นที่เอาไว้ทำมันอยู่ ยังมีมันอยู่ในพื้นที่ สังเกตว่าเนี่ยค่ะ เดินไปเรื่อยๆก็จะมีต้นมันขึ้นอยู่เรื่อยๆ จริงๆแล้วดาวไม่ได้ปลูกนะคะ มันเป็นท่อนมันเก่าที่เขาขุดแล้วเขาก็ทิ้งไว้ในพื้นที่ค่ะ เขาเก็บแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้พอเราขุดปรับเป็นโคกหนองนา มันก็ฝังอยู่ในดินนะคะ พอได้อุณหภูมิที่พอเหมาะเขาก็ขึ้นมา ถ้าเขาไม่รกจนเกินไปนัก เราก็กะว่าจะทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ เผื่อที่จะขุดหัวของเขาเนี่ย เอามาทำเป็นอินทรีย์วัตถุหมักปุ๋ยหมักอะไรก็ยังดีนะคะ อันนี้ก็จะยาวไปจนนุ่นสุดขอบพื้นที่นะคะ เดี๋ยวพาไปดู ก่อนที่เราจะวกไปดูบ่อบัวนะคะ ดาวใช้เวลาขุดปรับพื้นที่อยู่ที่ 12 วันครึ่งนะคะ หมดค่าขุดไป 6 หลักเลยทีเดียวนะคะ ซื้อที่ แล้วก็ขุดปรับพื้นที่ ภายในระยะเวลาประมาณสัก 4-5 เดือน ฉะนั้นรายจ่ายค่อนข้างสูงค่ะ เราจึงทยอยทยอยทำอะไรพอที่จะทำไปได้เรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่การหิ้วน้ำรถ ยังไม่ได้ซื้อเครื่องปั๊มน้ำอะไรเป็นเรื่องเป็นราว หรือว่ายังไม่ได้ซื้อถัง 1,000 ลิตร ใช้ถังแบบ 200 ลิตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อมาก่อน 1 ถัง เอาแบบวน เอารถเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราใช้รายจ่ายสูงในหลาย ๆ ด้านนะคะ ฉะนั้นก็อดทนค่ะ อดทน <laughs> แต่คิดว่ามันก็คงดีกว่าตอนที่เรามาทำตอนอายุ 50 หรือ 60 เราคงเหนื่อยมาก ๆ แน่ ๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ ๆ คนใดนะคะ ที่เกษียณอายุแล้ว แล้วก็จะทำโคกหนองนาเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆ ใจต้องสู้ร่างกายก็ต้องสู้ค่ะ เพราะว่าเหนื่อยสุดๆเลยค่ะ เราจะบอกว่าทุกวันที่เราแบบกลับไปนอนคือแบบโอ้โหล้าค่ะตื่นมาตอนเช้าแบบล้ามาก อันนี้เป็นบ่อใหญ่หลังที่นะคะ มีหินอยู่เช่นเดิมนะคะ แล้วก็จะมีหญ้าแฝกแบบปลูกไว้ตามตัวของคันดินนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรอดบ้างตายบ้าง เดี๋ยวเอาไว้มาซ่อมเอา เราหวังว่าฝนนี้เขาจะไม่สไลด์ไปซะก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของแนวคันดินที่ติดกับเพื่อนบ้านนะคะ สังเกตไหมคะว่าสูงมาก 3 เมตรกว่าค่ะ คันดินอยู่ที่ประมาณสัก 3 เมตรกว่าๆนะก็สูงมาก แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นบ่อใหญ่ บ่อใหญ่หลังที่ บ่อใหญ่สุดเราจะมีทั้งหมด 2 บ่อนะคะ คือบ่อหน้าที่เมื่อกี้แล้วก็บ่อนี้นะคะ แต่ว่าพอดีว่าเขาก็จะมีเนี่ยตัวหลุมขนมครก แต่ขนมครกเบ้อเร่อเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบ่อใหญ่ซึ่งหินก็ใหญ่เช่นกันค่ะนะคะ นี่ค่ะก็จะมีหินตามจุดต่างๆ ที่ตั้งเอาไว้ให้ชมวิว ส่วนตรงนั้นนะคะต้นไม้ตรงนั้นก็จะเป็นตัวของบ่อบัว หินที่อยู่ตรงที่เห็นตรงต้นไม้ตรงนั้นนะคะเขามีของเขาอยู่โดยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ยกมาตั้ง แต่ว่าหินที่อยู่ตรงเนินดินที่เห็นเนี่ยนะคะ 3 ก้อนเรียงต่อกัน อันนั้นพี่แมคโครยกมาตั้งไว้ให้นะคะ เราออกแบบไว้เป็นคลองไส้ไก่รอบพื้นที่ แล้วก็เรา mark จุดบ่อน้ำเอาไว้ แล้วก็คุยกันถึงว่า ตัวเนินหินเนี่ยค่ะ มันเป็นพื้นที่สูง น้ำจะไหลจากเนินหินเนี่ยลงด้านล่าง ฉะนั้นก็เลยทำตัวคลองไส้ไก่สำหรับรับน้ำที่เนินหินนะคะ เราคุยรายละเอียดกับพี่แมคโครคร่าวๆแล้ว แล้วเขาก็ขุดให้นะคะ เขาขุดได้สวยกว่าที่เราวาดในกระดาษอีกค่ะนะคะ คือด้วยความที่พี่เขาก็มีทักษะในการขุดแบบนี้มาอยู่แล้วนะคะ เขาทำหลายร้อยแปลงแล้วค่ะ ฉะนั้นชำนาญมาก แล้วเขาก็มีวินัยสูงนะคะ เขาขุดให้เราแบบตรงเวลาเป๊ะ แล้วก็เลิกหลังเวลาที่กำหนดด้วย เขาขุดตั้งแต่8โมง8โมงก่อน8โมงเขาจะเริ่มขุดแล้วค่ะ แล้วจริงๆเขาก็จะต้องเลิกงานประมาณสัก5โมงเย็น เขาจะพักเที่ยงแค่1ชั่วโมงเที่ยงถึงบ่ายโมงพอบ่ายโมงปุ๊บก่อนบ่ายโมงเขาก็จะเริ่มขุดแล้วค่ะ เขาก็ขุดไปจนถึง5โมงครึ่งเขาเกินเวลาให้เราครึ่งชั่วโมงเสมอนะคะเขามีน้ำใจกับเรามากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทั้งพี่ที่มาขุดโคกหนองนาให้ด้วย แล้วก็เจ้าของรถด้วยนะคะ รวมทั้งทีมของอาจารย์บุญล้อมนะคะ ที่ได้ฝึกพวกพี่ๆเขามาทำโคกหนองนาตรงนี้ให้นะคะ จริงๆเรากะว่าตรงนี้จะเป็นที่ที่เราแบบมาอยู่แล้วมีความสุขอะค่ะ ได้มาเดินดูต้นไม้ ความเขียวขจีของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะดูขมุกขมัวไปสักนิดนึง ใกล้จะมืดเต็มทีละ ที่เห็นปักๆด้วยถุงดำอยู่นี่ก็คือชะอมนะคะ เหลืออยู่2ต้น ไปแล้ว1ต้นตรงกลางนี้นะคะ ตัวตุ่นเอาไปกิน นอกจากเราจะสู้กับตัวของภัยแล้งแล้วนะคะ เรายังสู้กับตุ่นกระต่ายป่า จริงๆเขาน่ารักค่ะ ไม่ได้สู้อะไรหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาก็จะมาช่วยกินต้นสักของเรา ไม้ป่าของเรา อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ว่ากันไป ไม่เป็นไรค่ะ เขาหิว เดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่เนาะ ส่วนโซนด้านนี้ค่ะ ที่เห็นมีรถอยู่ตรงนั้นเอาไว้ปลูกบ้าน ยกเป็นโคกสูงขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหลุมที่เราจะปลูกทุเรียนค่ะ มี9หลุม ทำไม่เยอะ มีแค่9หลุม แต่ว่าจะปลูกเป็นทุเรียนต้นคู่นะคะ ว่าจะหมักหลุมเอาไว้ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ ยังไม่มีเวลา <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหมเนาะ บอกอีกแล้วยังไม่มีเวลานะคะ อันนี้ที่ขุดๆเอาไว้ว่าจะฝังวงบ่อเกลอะค่ะ นี่ด้านบนตรงนี้ จะเป็นห้องน้ำวิวสวยนะคะ นี่พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ ฉะนั้นวิวตรงนี้สวยเลย เข้าห้องน้ำไปชมวิวไปแจ่มค่ะ <laughs> ส่วนตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูบ่อบัว จะพาไปดูบ่อบัวนะคะ บ่อบัวก็จะเป็นแบบเลข8อะค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบ8แบบแปลกๆนะคะ 8แบบ ไม่ใช่เราไม่ใช่พื้นที่เรียบไงคะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็นเนินหลังเต่านะคะ เนินหลังเต่า แต่ก็จะแบบว่า เนินหลังเต่าที่แบบมีความลาดเอียงสูงค่ะ ด้วยความที่เหมือนลักษณะภูมิประเทศเป็นเหมือนแบบคล้ายๆยอดเขาอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นตัวบ่อบัวนะคะ เราสามารถขับรถผ่านตรงนี้ได้ แต่ว่าพอดีคันนะคะ แค่พอดีคันจริงๆ ตรงนี้ค่ะ บ่อบัวแบบมีมอเตอร์คอร์สด้วย เอาไว้แบบเป็นทางน้ำล้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็คือ ขุดเอาไว้นะคะ เอาไว้ปลูกบัวที่จะเป็นบัวไหว้พระอะค่ะ ก็จะมีก้อนหินอยู่ในบ่อบัวอีกเช่นเดิมนะคะ เป็นลักษณะพิเศษของที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ได้มาแบบครึ่งนึง ส่วนตรงนี้ก็จะปลูกกระต๊อบเอาไว้นั่งชมวิวบ่อบัวค่ะ จะมีน้ำไหมเนาะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เลข8ข้างล่างค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะคะ ส่วนหินที่เจอมีอยู่แล้วในพื้นที่นะคะ ไม่ได้หยิบมาตั้ง ก็จะแบบว่าลักษณะแบบนี้เลย เหมือนพีระมิดแบบนี้เลยนะคะก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ก็ใครที่จะเตรียมพื้นที่ที่จะทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ สู้ๆนะคะ ต้องสู้กันตอนที่ตัวเรายังมีกำลังแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ